ถ้าชอบกดไลค์กด sub กันด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชม ท่านนี่แหละ
อืม
วันนี้จะมาอัด Minecraft เซิร์ฟวันพี
สวัสดีครับ ครับ
ในคลิปนี้อาจจะ
เออ ไม่ครับ
<laughs> คลิปนี้
ลมเข้า
นะอารมณ์เข้า
ลมเข้าใหม่ครับลมเข้าใหม่
ปิดพัดลมแป๊บ
รู้สึกลมผมก็เข้านะแต่ผมลมเบามาก
ปิดพัดลมไม่
อืมครับ
วันนี้จะมาดูของ ลงมาเลย
KLPS อยู่บ้านเราไหมใครวะ
อ้าวไหนบอกพิมพ์ไทยไม่ได้ไง ไหนบอกลงมาพิมพ์ไทยไง
เขียนตรงนี้เขียนได้เขียนปลายมันไม่ขึ้น
อ๋อ
เออร่วงอีกแล้ว
ว่าไปดูของ
ครับ มันมีคนกวน
มาดูกันเถอะมาดูกันเถอะมาดูกันเถอะ นั่นแล้วนั่นคุ้นๆสกินนี้คุ้นๆเอ้ย
แอดมิน
ไม่ใช่แอดมิน และใคร
ซุปเปอร์
เอาไม่ใช่ตกใจหมดเลยคิดว่าเพื่อน ตก
เขามีพลังงานนะฮะเขาบอกว่าจะให้ผมไปอยู่บ้าน
ตอบไปดีว่าจะอยู่ไม่อยู่ไม่ก็แบบ
เฮ้ยเขาทีพีผมไปแล้วอ่ะ
สกินนี้อ้าว ฮะ
เขาทีพีผมไปเลยอ่ะ
อ้าวมันจะรีบไปไหน เย้
เออ
ทีพีไปด้วย
TPA มา KLPS
เรียบร้อย คนนี้คุ้นๆในชื่อคนนี้อาจจะ
เนี่ย
โอ้โห เจ็ดมอนมีหัวพี่ลูวี่ด้วย ติดหัวพี่ลูวี่หัววันพี หัวคิปเปอร์หัวพี่อี
ออกมาข้างนอกเลย
ออกได้เหรอ
ก็โยน item ลงไป
โยน เมียก นั่นแหละ นี่ดูเรียกก่อนโดปืนเพื่อนให้
ไปแล้ว
ปืนเพื่อนให้
มันถามว่า
ช่างมัน
ไม่อ่ะน้อง อ่ะออกเถอะอ่ะ
อ๋อเอ้ยอย่าเก็บไป นั่นแหละโดย
โอ้ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย
นี่ มีปืนด้วยนะดู โอ้ยิง
ครับ
นัดเดียวตาย ไม่ใช่ปืนนะหมายถึงต่อยนัดเดียวตายเชื่อไหม
ไม่
จะลองมา
ไม่ปฏิเสธนี้ดีกว่า
ไปบ้านเถอะปะหาโรคของ เซิร์ฟนี้อยู่ยากเพราะผม
เออแล้วอยู่ไหนล่ะครับตะกี้ผมว่าผม
มาบ้านมาบ้าน
อยู่ในบ้านเหรอ มาแล้ว ทำไมทีพีมาทีไรมันต้องเกิดรังสีเอนเดอร์ขึ้น
ไม่รู้อ่ะต้องกลับไปที่ตรงนั้นกันค่อยเห็น เรื่อง เดี๋ยวเอายาก่อน เราจะได้หาโลกของ
อืม เออ อันนี้อ่านแล้วเหรอ
แล้ว
รีบพัก
3 นาทีแล้วเนี่ย
3 นาทีแล้วเหรอ เออ อยากรู้มากกว่าว่าเขารู้จักผมเหรอ
ฮะ
เงือบ
เงียบแป๊บ
เงือบ เงือบเลย
<laughs>
เออคือไม่ได้แนะนำตัวนะฮะสวัสดีครับจบ เออเป็นเด็ก
มันต้องกินมากว่าเดี๋ยว
เออ เออล่วง
มันต้องกินมาก
ทำไมต้อง ทำไมต้องทำด้านข้างมันทะลุด้วย
โอ้ยกันเกรียนไง คือบางคนมันเอาปืนมันมาไล่ฆ่าไง
แล้วตรงนี้มันยังไงวะนะขึ้นได้อะ
ต้องกันไว้ก่อน ได้เวลาละ โอเค นี่หยิบในขวดเลยหยิบข้างในเนี่ย
ไม่
ของจริง
หยิบอะไรนะครับคุณใครหยิบอยู่
นะ เนี่ยรับ
อ๋อหายตัวเหรออ๋อไม่ใช่
ของวิ่งเร็ว
วิ่งเร็วใช้ยังอ่ะ
มากินเลยไป
คิดเลยเหรอ
ตามไม่ทันนะ เก็บขวดไว้
อ๋อก็เอา
ไอ้นี่สูงนี่ปะ
เห็น
นั่นแหละจะไปเกณฑ์บ้านคนอื่นเอาแต่เกณฑ์ไม่ได้ตกลงมา
ตายปะ
ไม่ตาย เฮ้ยตาย เรื่องนี้ต้องของง่ายสุดแล้ว
วืบ
คือต่อยไปแล้วก็รู้เองอะว่าได้ไม่ได้อะ
วืบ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 สลาม
เฮ้ยไหน
นู่นนู่นนู่น
เลยโดโดโดไปโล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 เดี๋ยวตาม เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เนี่ย
นั่นแหละ อุ้ย เฮ้ยต่อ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 ยเข้าไปต่อยเข้าไปโลต่อยพี่เข้าไป
ต่อเข้าไปทำไม นี่
เฮ้ย
มันมีทางเข้า
ไม่ได้สลามไม่ได้สลามบอล แล้วนึง
น่าเสียดาย
จะฆ่าโอกันจะบอกว่าให้จะฆ่าเองคือมีดาบไฟอยู่ เดี๋ยวแหละ
อ้าวอ๋อแสดงว่าจะตีดิ
จะได้
ไม่ทันแล้วผมตีเรียบร้อย
เว้ยเป็นหมดแล้ว ไม่อะไรมีสำรอง
เอ้ยนี่อ๋อไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมัน กันเกือบอย่างดีใช่
โอ้ทำซะอย่างดี
เออนี่มันโคตรการเกรียนเลย
จุดวี
ฮอตมากเลยนาย
เพราะไอ้นี่มันจะทำไอ้นี่แน่นอนเลยมันจะเอาบล็อกเพชรทำไมบล็อกเล็กมีไม่เอา เฮ้ยนี่มัน ไม่ได้
รู้ว่าดูไอเทมกดไม่ได้เพื่ออะไร
โน สร้างทำเพื่อ โอ้รวยอ่ะ
แล้วอ่ะ
หาที่อื่นเถอะตรงนี้ไม่ไหวไม่ได้ การโดของที่ซวยอะไรยิ่งนี้ แล้วไม่เคย
อืม
ทางออก สร้างไม่ออกทุกทีเอ้ย นั่นอะไรนี่
ไหน
โอ้โหมันคืออะไรนี่ตัวอะไรนี่ เออ แก้เอ้ย ต้นไม้เซิร์ฟนี้หายากอยู่ วัดรถด่า
ใช่ ทำไมเซิร์ฟนี้หายาก
ต้องซื้อเอาหนุนเอ้ยกูได้ไหมนั่นได้โด
ซื้อเหรอเอ้ยไปไหนแล้ววะ
ไหนเนี่ย
ชื่ออะไรอะเดี๋ยวผมดู
PHT ก็บอกว่า PHT แต่
เอ้ย ทำไมต้องตั้งชื่อแปลกแปลก ย่อมาจากอะไรเนี่ย
เขา เปล่ามาถึง skin คือที่มั่วเจอตัวนี้เฉยอะตัดไม้
โอ้ได้ต้นไม้ เซฟ
ไม่มีที่ขุดหินใช่ป่ะ
ติ้ง แล้วทำไมมันขุดเร็ววะ
อะไรขุดเร็ว
มืออะมันขุดเร็วขึ้น มือมันดูเร็วอะแต่ความจริงมันขุดเท่าเดิม
อ่าฮะที่ขุด บังเอิญงบน้อยไม่มีหิน
งบน้อย
เฮ้ยโอ้
จริงด้วยมันดูฟาดเร็วขึ้นแต่มันได้เท่าเดิม
เฮ้ยเฮ้ย เด็กโคกันเฮ้ยกินทานหน่อยทานฮ่าฮ่า
ต้องเอา sapling กลับบ้านไหม
จริงๆกลับบ้านด้วย หัวมันตกอ่ะขุดไปเรื่อยๆไม่ต้องขุดไม้ก็ได้ขุดต้นไม้อ่ะให้มันไอ้นี่อะไรอ่ะให้มันหายไปเรื่อยๆให้ไม้มันค่อยๆหาย
ให้มันหายเอง
หรือถ้าไม่ไหวจริงก็ขุดเลย นี่เอาไม้ไปเติมที่บ้านดีไหม ตกแต่งที่บ้าน
ไม่รู้สิ
เอ้ยแหลกโอ้คำกาก
เอ้ยมี sapling ร่วงหมดอ่ะ
เก็บ เอาไปจอดที่บ้านหน่อย
ไม่เจอ sapling ร่วงเลย
เซิร์ฟนี้เดี๋ยวจะให้ IP ใต้ description ใช่ป่ะ พูดถูกป่ะ
ครับ ถูกแล้ว description มีไหมเนี่ย sapling เนี่ยไม่เห็นมีเลยอ่ะ
IP นี้มาเล่นกันเยอะๆนะครับ
เอาให้อยู่ๆก็สว่างเอาไม่ใช่
แอดมินเซิร์ฟนี้ใจดีใจดีมาก
นี่มันสว่างเลยไงเนี่ย
สบาย แต่เสียงเดียวคือ ไม้นั้นคุณหาเองนะส่วนมากต้องใช้
อ๋อ มันใช้นี่
คือใคร อยากได้ก็ TP มาครับผมชื่อ
ว่าดู
THT ไอ้ตรงชื่อตรงนี้เนี่ยเดี๋ยววงให้
ถึงว่าทำไมมันดูขุดเร็วขึ้น
ดู เลยเหรอ
กด I ดูดิ
ให้เหรอ กดอะไร
ของผมมันมีเนี่ย เพิ่มการขุด
เออปะ
S A S T อ่ะ
หาต่อ
T E
เฮ้ยขุดได้เปล่า
ขุดได้
โอเคขุดเอ้ยอย่าต่อยอย่าต่อยอย่าต่อยหรือขุดเอาเป็นกระจกกระจก
เดี๋ยวผมไปเอาไฟก่อนนะ ความเกเรยนมาเยือน งง
การโดเป็นจิตวิญญาณมันคือจิตวิญญาณ
เฮ้ยกล่องโอ้โห โอ้
เฮ้ยอะไรไหนไหนไหน
โห เอ็นทานมีชุดของ
ไหนอย่าเพิ่งโดอย่าเพิ่งโดดูหน่อย อยู่ไหนน่ะอ๋อ ไปดูก่อนดูก่อนไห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 น
ชิงชิง ชิง
โอ้โห เก็บไว้เก็บไว้เก็บเนื้อ สเต็งเอ้ยสลามบอล เอาสิ่งที่มันจำเป็นเนื้อไม้ไม่เอาเอ้ยธนูก่อนละมั้ง ตรงเลย
ผมได้ชุดเหล็กมาแจกฟรีป่าวะเนี่ย
เอ้ยเอาบล็อกเหล็กครึ่งไปด้วยบล็อกเหล็กครึ่ง ทิ้งให้ดีทิ้งให้ดีทิ้งให้ดีทิ้งเลย
ดูด้านบน นี่ไปด้วยเอาเฮ้ยข้างบนมีต้นไม้เดี๋ยวตัดต้นไม้แป๊บ
โอ้เอ้ยมีคนทีวีมาแป๊บ
จะรับนะเว้ยไม่งั้นเดี๋ยวเราซวย
ข่าวใครไม่รู้ต้องดูก่อน คนนี้ เฮ้ยน้ำในถังน้ำถังน้ำถังน้ำชิปหายไว้เอาถังมาเอา ไหวเลยไหม สเต็กสเต็ก ไม่เอาสเต็กเหรอ
เต๊ก
เอาหนึ่งไหวมาเลยไหม
เดี๋ยวเราต้องดูให้ถ้วนก่อน เฮ้ยข้างบน
เนี่ย
เฮ้ยไม่เอาไม่ไปเหรอ
ฮะ
หนังสืออะ
เดี๋ยวขอข้ามก่อน แล้วก็
เราโดนหนังสือมา ไปไหนแล้วเนี่ย
ไปดูของอยู่ที่นั่นก่อน
อ้าวเหรอโอเคอย่ารับเลย
เอ้ยไม่ถึงจะไอ้นั่นไอ้ ราคาของ
ไม้มีแจกฟรีอยู่วะ
ไม้ไม่มี
งั้นทำไมไม่ไม้วะ
บล็อกเป็ดหรือเติมที่บ้าน โอเคต้องนะของหมดยัง
เรา
ได้ยินไหม B1
ได้ยินเว้ยปีสอง
เออกระตูนกล้วยหอมเลย ไปดูจุดต่อไปเลย B1
กำลังวิ่ง
อยู่ไซนี่ B1
อยู่ข้างหลังมึง
อะไรไป
แป๊บหนึ่ง
ไม่มีเซ็นเซอร์คำหยาบด้วยนะ
ใช่เหรอ ต้องเซ็นเซอร์เลยเหรอ
ไม่เป็นไร
โอเคครับคุณเอส
ทางเข้าไม่มีดีๆเลย
โชว์ความสุภาพ
เฮ้ยไม้ กล่องได้เปล่าไม่ได้เลย มันย้ายไปแล้ว
ไม่ตัดไม้ได้แล้วทำไมมีโปร
โปรเจงแล้วไง คงย้ายที่ไปที่อื่นแล้วอ่ะ
โปรไป โด
เดี๋ยวขุดต่อไปเดี๋ยวขุดโป จะได้มันขุดไม่ได้โพ
ได้เป็นโคอ
ได้เป็นโคกำลังถวย
ถุย
โคกำลังกลัว
โอ้โหได้ไม้โอ๊กแบบไม่แปรรูปมา52อันกับไม้ในเขตหิมะ
52ใช่ป่ะโอเคได้เยอะอยู่1 เซตกว่า ไม่รู้เนี่ยว่า
หนึ่งเซตอะไรอ่ะ200กว่า200กว่าบล็อกแบบแปรรูปแบบ
นี่ดูไปถึงไม้แปรรูปเอาไม้ไปไม้
ดู มี64อันกับสอง
เฮ้ย
กองกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอุ้ยอะไร มันเรียบร้อยได้เหล็ก
โยทำไมมันมีชื่อวะ
ไม่รู้อ่ะคงมีคนเลี้ยงมันมั้ง
ถุย โอ้
<laughs> ทางเข้ามีไม่เอา เฮ้ย
อยากขุด
นี่มัน
กล่องแบบ private เฮ้ยข้างใต้โอ้โหชุดเพชร
เอ้ยขอ
โดเรียบร้อย
เอ้ยเอาเหล็ก
ดูดูจงดูจงดูจงดู ขี้ ดูดูหันขึ้นมาดู
นี่เอาของไปใส่
นี่เป็นไงดู
เฮ้ยมีคำสั่งอ๋อไม่ใช่
ดูชุดเรา
อืม
เอาวะไกลผักละ
เฮ้ยหินเรืองแสงเก็บไว้
เก็บไว้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวได้
เฮ้ย
เฮ้ยเราได้บล็อกเพชรมาบล็อกหนึ่ง
เก็บไว้ บอก เฮ้ย
รวยแล้วไม่ใช่
มีคนทักมาอยาก ทัก เฮ้ยคนนี้
แม่ง private หมดเลย
เอ้ยแต่มีนี่อยู่ อย่าขุดนะอย่าขุดเอง เพราะเดี๋ยวมันไม่ได้บล็อก
ได้เป็นชิ้น
เอานี่ก็เป็นอะไรอยู่นั่นแหละ ทุกครั้งเดียวไปสอง พอกดค้างไม่ นี่นานแป๊บเดียว โอเคของเอาไปโดน พลาดไม่ได้ มันพลาดไม่ได้ข้างบน อุ้ยพลาดไม่ได้ กลับไม่ได้ดวงบนก่อนบีหนึ่ง
แป๊บนึงนะครับ เรื่องที่บอกจะไปถ่ายอ่ะ เดี๋ยวต้องมี
เอ้ย
อีกนะ อยู่ไหนแล้วเนี่ย B1 เฮ้ยไม่ใช่ B2
มองข้างบนสิบีหนึ่งจะเห็นนะเกิดอะไรขึ้น
ขึ้นไปไงฟะ
นี่เอาอันนี้ไป อยู่ข้างนอกข้างนอกอันนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละถอยมาถอยกลับมานี่แหละ เอานี้ต่อขึ้นมาเบอร์บีหนึ่ง
ใช้สลับทำไม
ต่อขึ้นมาโดบ
อันนี้แจกฟรีปะเนี่ย
นะอันนั้นโดเอา
บล็อกเพชรเย่มี2บล็อกแล้ว
อย่าไว้สองบล็อกเลยมันมากกว่าสองบล็อกเลย
เอ้ยข้างบนมีอีกเหรอ
ดูก่อนดิโอ้ยมรกต
โอ้ยโคตรเยอะอะ
ใครมันโง่โอ้ย เฮ้ย นั่งนั่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวก็ไอ้นี่ก่อน ขอ วางไว้ก่อนพื้นที่
โอ้โหมีทั้งมรกต
วางตรงที่พี่อยู่ก่อน ขุดตรงที่พี่อยู่ก่อน เดี๋ยวขุดตรงอื่นเดี๋ยวรัฐบาลมายุ่ง นี่ขุดตรงนี้ก่อนขุดตรงนี้นี่ตรงนี้
ไหน
ตรงนี้นี่ต้องดูตรงชื่อพี่ดิ
เห็นละทำไมอะ
มันจะได้ตกตรงนี้ไงพี่ได้หยิบง่าย
เอือร่วงหมดแล้ว
เอ้ยเอ้ยล็อกมาเก็บดีกว่าพี่ขุดเอง
มาผมขุดให้ครับ พี่เตรียมเก็บนะไปแล้ว
ไอ้ยขอว่าลงไปเก็บเอ้ยล็อกลงเก็บพี่ขุดเอง พี่ขุดเร็วกว่า
อือ อือเออ
เก็บไว้นี่ข้างหลัง B1
มี 24 บล็อก
เอ้ยเดี๋ยวรัฐบาลมายุ่งเร็ว
ชึบชึบ
รัฐบาลนี่ตัวดีเลย
ชึบชึบ ชึบ ชึบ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  ชึบ
ไปตกเป้าตกเป้าเดี๋ยวข้างหลังข้างหลังอีกข้างหลังมีอีก
ชึบชึบ
เดี๋ยวต้องไปต่ออีกอะ ต่อด้วยอะไรดีอะ ต่อได้
มา
ต่อกัน
รับเลยรับเลย
อย่ารีบอย่ารีบดิอย่าเพิ่งรีบอย่ารีบอย่ารีบเดี๋ยวมันตกพื้น โอ้ยบอกว่าอย่ารีบ
อย่ารีบ เร็ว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 ล่วงมาเต็มเลยข้างล่าง
กดต่อไป โอ้ยโอ้
เออ
จบ ยังมี
โยไปดูความเร็วสูง
เหลือ กด
มา
กด กด
พี่ไปรับข้างล่างเลยเร็ว
อันหนึ่งกด โอเครับรัฐบาลนี่จอมยุ่งเลย รับ เรียบร้อยเรารับเรียบร้อยเรารับ ร้อย เรียบร้อย
วันนี้สงสัยเราจะได้รวยแล้ว
ชิบหาย เฮ้ยดึงด้วยนะมันตกตรงไหนมั่ง เฮ้ย
เออ เอ้ยล่วง ตาย ไปแล้ว ลงไปรอข้างล่างเลยครับ
ยัง
ยังจะหมดแล้ว พี่รับด้วยข้างล่าง
มันตกตรงนี้บ้านเลย เฮ้ยเชี่ยเรียบร้อยชุบ ชุบ
เยี่ยมหมดละ โอ้ยได้บอกเอเมอรัลเท่าไหร่
พี่ได้10 อันสลัมบอล4 ลูก
ผมได้21บล็อกแล้วก็เพชรเท่าไหร่พี่
เพชร29
เพชร42
โห
กองกว่าๆ
รวยเลย
ไปกลับบ้าน
บ้าน
รวยเลยบ้าน เออพี่ครับงั้นพี่เก็บของ นี่อ่ะนี่ นี่ของเพชรทั้งหมด
เรียบร้อย
เอาไปดิ เก็บ
เราทำคราฟได้เนี่ย
ไม่ได้คาบครับผมเจอตกอยู่ที่บ้าน
ไม่ถึงรองเท้ามันซ่อมได้
พี่เอาไปเลย
รองเท้าได้
ผมไม่เอา ผมเห็นพี่หายตัวเดี๋ยวเอาเก็บเข้ามาแบบ อ๋อ ไม่หายตัวแล้ว
วันนี้เพื่อวันนี้ก็เสร็จสิ้นด้วยดี
ครับ
ภายในเวลา
เวลา
22 นาที
รวดเร็วทันใจสไตล์เกาหลีถุย
ไม่ต้องถึง30ไม่ถึง30นาทีหรอกคลิปนี้
ครับ
เดี๋ยวเสียเวลาอัปโหลด
ครับผม
ส่วน IP เดี๋ยวถ้าไม่อยากดูใต้ลิงก์ description หรือโหลดนานก็เดี๋ยวใส่ไว้ในมุมขวาบน IP
ครับ
จบการจบครับ โอ้เย่จะกินไม่โหลดครับ
ครับสวัสดีครับ
เย่
เย่
ถ้าชอบกดไลค์กด sub กันด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ